ต้องดูอะไรบ้าง
ฮัลโหล test เสียง test เสียง
อ๋อ
ฮัลโหลฮัลโหล1 2 3 4 เช็คเช็ค
ถ้าจะ
ไอ้สัตว์ไม่เช็คไม่เช็ค
ฮัลโหลเช็ค 1 2 3 4ฮัลโหลเช็ค
เช็คพ่อ
เช็คชาวเช็ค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 
เช็ค
เช็ค ฮัลโหลเช็คฮัลโหล1 2 3 4โอ้มีเสียงเพลงครับ
เสียงเพลงดนตรีมั่งบิ้วใช่ไหม
โอ้ไอสัตว์กูสิกูอย่าให้มันแก้อีกอย่างหนึ่งว่ะรู้ป่ะคืออะไร
โอ้ยเสียงดังเสียงดัง
แค่อยากรู้เฉยว่ามึงอยู่ส่วนไหนของแผนที่
ประภาคาร
ไม่ใช่กูแค่อยากรู้เฉยว่ามึงอยู่ส่วนไหนของแผนที่
กูไม่รู้ว่ามันคือส่วนไหนของแผ่นดินที่รู้มันคือประภามันมีประภาคารแล้วมันมี
แค่บอก
ชายหาด
ไม่ใช่แค่บอกที่
นะ
อาม
ว่า
อาม กูอยู่ตรงเนี้ยที่มันเป็นจำได้ไหมมันเป็นประภาคารน่ะแล้วมันมีชายหาดอ่ะ
ฮะ พาคารแล้วมีชายหาด
แล้วมันก็มีชิงช้าสวรรค์ด้วย นั่นแหละคือจุดเด่น
อ๋อ รู้ละทางนั้นรู้ละ
โอเคนะวันนี้นะเราก็มาอยู่กันที่เกมในตำนานอีกแล้วนะก็คือเกมอะไรไม่ทราบสาเหตุนะครับก็คือเกม GTA DayZ นะครับผม ก็หลังจากที่
พูดเร็ว
เงียบเมื่อกี้
เราไม่ได้เล่นมาเป็นปีกว่าแล้วนะสำหรับเกม GTA DayZ นะครับผมก็เดี๋ยววันนี้ ไม่รู้นะผมไม่รู้ว่าผมจะอัดเป็น part ต่อหรือว่าจะอัดเป็น part ใหม่ไปเลยคิดว่าไงครับคุณโอ๊คคุณอามครับ
ขอบคุณด้วยขอบคุณด้วย
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ไม่ได้ช่วยฉันตีเลยกูเลย
เดี๋ยวนะหมอมึงอ่านกูถามว่าตั้งกลุ่มยังไงมึง
ตั้งกลุ่มยังไงล่ะครับ ชักว่าวก่อนด้วย ตั้งกลุ่มยังไงครับต้องชักว่าวก่อนนะ สำหรับใครที่อยากตั้งกลุ่มใน GTA นะต้องชักว่าวก่อนนะ คนในห้องนี้แม่งจี้ไว้ชิบหายตอนนี้ไม่มีใครรู้ว่าเราอยู่กับใครเราเพิ่งจะเข้าเกมมาเมื่อกี้เนี่ยน่าสงสาร
ไม่ใช่
หมอ
ไปครับ
เดี๋ยวกูเข้าน้ำแป๊บ
ดูมันบอกต้องครบ10
ว้าย10น้ำก็ตายหาดิเหี้ย โอ้แม่งเถื่อนนะ ห้องนี้แม่งเถื่อนไม่รู้นะ
อ่าฮะ
คือตอนนี้มันแบบเดี๋ยวก็ค้างเดี๋ยวก็ไม่รู้เป็นอะไรอ่ะมันจะค้าง
มันแหลกๆเนาะรู้สึกไหม
ไม่รู้มันแหลกหรือว่าเนี่ยมันค้างไปเลยอ่ะมันค้างอ่ะมันค้างไม่ชั่วขณะเลยอ่ะ
เฮ้ย ออก ออก
ว้ายโอ้อะทำไมซอมบี้ <laughs> ทำไมซอมบี้ก็เดินก็วิ่งติดอย่างนั้นนะ <laughs> ซอมบี้ก็เหมือนเดิมฮะสภาพโอ้ยมันค้างโอ้ย
นี่มันซอมบี้หรือแม่มดวะนี่
ทำไม
แต่งชุดยังกับแม่มดเลยชิบหาย
ว่าไงชาลี
อุ้ย ซอมบี้กำลังไล่ตามแป๊บหนึ่งกำลังจะ ตอนนี้กะว่าจะไปหารถอยู่นะเพราะตอนนี้ออกมาข้างนอก ออกมาข้างในเมืองแล้วเนี่ยตอนนี้ออกมาจาก
เมืองไหนอะ
เมืองหนึ่งเลยเอ้ยทำไมซอมบี้มันล่วงมาจาก ท้องฟ้า
นั่นแหละที่กูอยากให้แก้แหละ
มันจะเสกมันจะล่วงมาตอนไหนมันก็ล่วงโอ้ตายให้เจอของนะ
ก็ไม่รู้ดิ
โอ้ วัด
เออ
สั่นสะเทือน
กูเล่น
สั่นสะเทือน
เนี่ย <laughs> โอ้ยไม่ไหวสั่นสุดไม่สั่น
ทำไมอ่ะ กูตกจากที่สูง
อะไร
วืบ ใช้พลังก่อน
ก็มีเวลาเหลือไหม
โอ้โหปืน
ไปหมอตอนนี้กำลังไปหอประภาคารเนี่ยหมอ
ประภาคารใช่ไหมโอเคได้เดี๋ยวกำลังวิ่งไป
รู้สึกจะขาดของขึ้น
มันอยู่ตรงไหนอ่ะมึงดูในกด F11 แล้วดูให้หน่อยว่ามันอยู่ตรงไหนมันเขียนว่าอะไร มันเป็นตรงไหนมันอยู่แถวๆไหน
ข้างล่างที่มันจะมีอะไรยื่นออกมาที่มันเมืองหนึ่งที่มันจะมีอะไรยื่นออกมามันมีสามเงี่ยงอะที่มันจะตก
จะอยู่ฝั่งซ้ายใช่ไหมมันอยู่ฝั่งซ้ายแล้วใกล้ๆกับน้ำปะ
อยู่ฝั่งซ้ายของเมืองหนึ่ง ใกล้ๆกับน้ำใช่มันติดกับน้ำด้วยมันเป็นทะเลทราย
โอเค
เอ๊ะคือ
ฮะ
มันจะเป็นหาดทรายอ่ะมันจะมีทรายแล้วมันจะมีสามเงี่ยงโผล่ออกมา ข้างล่าง
สามเลยนะ
สามเงี่ยงอ่ะสามเงี่ยง
สามเนี่ย
นั่นแหละกูนั่นแหละนั่นเป็นประมาณนั้น
หาทุกทีเป็นสามแง่ง
แล้วก็จะมี เสาชิงช้าที่มันเสาชิงช้าที่มันหมุน
ใช่ใช่เสาชิงช้าที่มันเป็นสวนสนุกอะตรงนั้น
เอ้ยพา
แล้วถัดไปหน่อยมันก็จะมีประภาคารใช่ไหม
ปรับภาพแล้วแม่งไม่แหลกเว้ย มีประภาคารอยู่ใกล้ๆกัน
อ่ะชัดเจนเลยครับกำลังว่าทำไมน้ำเป็นสีแดงวะ
กูก็ยังงงอยู่กูนึกว่าเป็นของกูคนเดียว เนี่ยน้ำมันขุ่นๆ
หมายถึงแล้วน้ำที่พวกมึงว่าเนี่ยน้ำอะไร
น้ำทะเลเนี่ยแหละ
น้ำทะเลเนี่ยแหละ
มันขุ่นสีมันขุ่นๆ
น้ำทะเล
สีมันเปื้อนๆโอ้
หมออย่าเพิ่งตายนะหมอรอกูก่อน
เดี๋ยวอยู่ตรงประภาคารเลยแล้วกันอ่ะเดี๋ยวหาย
กูว่ายน้ำอยู่เนี่ย หมอเห็นไหมเห็นหมอ
อยู่ตรงไหน เดี๋ยว
แล้วใช่หมอไหมหมอเห็นคนว่ายน้ำไหม
เฮ้ยเดี๋ยวใช่ป่าวะเดี๋ยวไปดูก่อน เฮ้ย
หมอเดินมาใช่ไหมหมอกำลังเดิน
เฮ้ยกูกำลังวิ่งอยู่มึงยังไม่ได้ที่วิ่งว่ายน้ำมา
ใช่
ไอ้อาม อาม
กระโดดลงน้ำ
ซอมบี้ ซอมบี้ ลงหาซอมบี้ ไอ้ชิบหายขึ้นก่อน เดี๋ยวกูเคลียร์ให้
แล้วกูอะ
ทำไมซอมบี้ตายแล้วมันยืนในน้ำวะ
ไม่มีปืน หมอไม่มีปืนให้กูสักหน่อยเหรอ
เฮ้ยเดี๋ยวเหมื
กูไม่มีอะไร
อนจะมีอยู่กระบอกนึงนะเดี๋ยวเอาให้อามระวัง เอาค้างไอ้ชิบหาย
หมอ
ค้างโอ๊ย อะ
เดี๋ยวนะทำไมซอมบี้มันวิ่งมาบาปตัวกูเดินวาบไหมหมอ
กูค้างอ่ะคือตัวมันไม่ว่า
กูว่าอยู่อะไรปีสัตว์เลือดกูเหลืออยู่3,000ไอ้ห่า
แต่กูค้าง
วาบไหมมันวิ่งมันเดินแล้ววาบไหม
ไม่ว้าวนะแต่ตัวกูค้างเอามาเอาปืนเร็ว
เดี๋ยวมึงบอกก่อนนี่ว่าตัวกูวาบไหม
วิ่งดิวิ่งดิ <laughs> มาเอาเลยสิ นี่เลย
เดี๋ยวอ๋อมีกระสุนนี้ด้วย ก็ใจร้ายให้แต่ไม่ให้กระสุน
เดี๋ยวนะกูดื่มนมทำไมมันเสียงเหมือนเปิดเป๊ปซี่ <laughs> กู โอ้มีอาด้วยกูกินนม
ไอ้เก็บของยังไงอะกดอะไรอะกดอะไรอะ
กดตัวเจสิ เฮ้ยเดี๋ยวใช่ป่าวะ เฮ้ยเดี๋ยว
กดเจแล้วมันไม่มีอะไรขึ้นอ่ะ
เดี๋ยวมันกดอะไร เดี๋ยวนะ อ๋อกดอะไรนะ ลูก
เดี๋ยวมาแป๊บนึง
อ้าวหมดจะพูดอยู่เลย
เป็นไร
อะซอมบี้เดินติดครับผม <laughs> ซอมบี้มันเดินไล่ไปแล้ว <laughs> แม่งเดินติดเดี๋ยวผมช่วยฮะเดี๋ยวผมช่วยฮะ ผมมี shotgun นะผมมี shotgun ไม่ต้องขึ้นมาครับเดี๋ยวกูจัดให้ ไม่ต้องขึ้นมา
แต่จ๊ะ
เฮ้ยเฮ้ยอย่าไปต่อยมันนะมันตาย อย่าไปต่อยมัน อ้าวเลื่อนเลื่อนอ้าวตัวเลื่อนมีอย่างเดียวเหรอ ตกใจด้วยเสียงใครยิงปืน
<laughs> ทีวีกูเนี่ย
ไอชิบหายอ้าวหายไปไหนวะซอมบี้ตะกี้ยังเห็นอ๋อ
เดี๋ยวซอมบี้ว่ายได้ด้วยเหรอ มันขึ้นได้นะ
อะขึ้นได้ปะเนี่ยขึ้นได้ปะเนี่ย
รถยกลง
โอเคโอเค
ชาลีมึงออกมาหาดีเดี๋ยวมันก็ตายหรอก
กูคงอ้า อ้า
ปืนกลใช่ไหม
ว้าว
โอ้โหไปไหน
อ้าวอ้าวอ้าว เอ้วเอ้วอ้าวขึ้นไม่ได้ขึ้นไม่ได้ เฮ้ยเจอคนตาย
นะ
เจอคนตายเดี๋ยวนะ
ไหน
ไม่ใช่ นี่มันซอมบี้ เอ้ยทำไมซอมบี้มันไม่ตีกว่ามันยืนนิ่งอะ ทำไมซอมบี้มันยืนนิ่งว้ายไม่ยืนนิ่งแล้วมันไม่นิ่งแล้ว เจ็บหายโอ้เคลียร์
เดี๋ยว
แน่ แน่นายชาติปืนพกเหรอเอาเดี๋ยวเอาไปแบ่งให้อาร์มแล้วกันปืนพก
มึงชักบ่อยเดี๋ยวมันกระสุนหายหรอก
ไอ้กระสุนหายได้ด้วย
ฮะ
กระสุนหายได้ด้วยเหรอกระชักบ่อย
ไม่รู้สินะไม่เคย
ไอ้บ้า โอ้ What is that? What is that?
เกิดอะไรขึ้น
นี่มันหมาจิ้งจอก Why มันทำไมมันเดินแบบนั้นวะ โอ้ <laughs> กูจำได้แล้วแม่งตายซะหัวปักดินเลยชิบหาย โอ้เฮ้ยตำรวจคุณตำรวจ เอ้ใช่เย้ fucking bitch เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยค้างค้างค้างโอ้ย เกือบแล้วตะกี้แม่งค้างซอมบี้กำลังวิ่งไล่โอ้
ชาลีมาที่เดิมดีกูทิ้งไอ้มาแล้วเยอะ
โอ๊กโอ๊กซอมบี้ซอมบี้ข้างหลังโอ๊ก ซอมบี้โอ๊ก อะ
อืม
โอ้ย หลับโอ้ซ้ำมามีซ้ำแล้วมันเอาไปทำอะไรก็ไอ้กล่องเครื่องมือ
อ๋อ
เฮ้ยโอ้
มึงไม่มีใครสนใจกูเลย
ตกใจหมดกูนึกว่าซอมบี้ ชิบหาย
เออ เดี๋ยวนะใครใช้อะไรโลโล
เว ลาเปิดเรียนเขาตัดอะไรอ่ะ
ตัดเกตอ่ะ
ตัดเกต เวลาเปิดเรียนก็ตัดเกตนะฮะท่านผู้ชมฮะโอ้โหความรู้ใหม่ฮะ
เอาดีเอาใหม่เวลามึงจะไปโรงเรียนอ่ะอย่างแรกที่มึงควรจะตัดมึงจะตัดอะไรก่อน
ตัดผม
เออก็รู้นี่หว่าเมื่อกี้
อ้าว มา
อ้าวมึงเก็บกระเป๋าดิ
เอาข้างหลัง
เอา
วิ่งว่อนเลยซอมบี้เอ้ย กลางกาดยิงแม่งเลย
เดี๋ยวนะเดี๋ยวหมาเป็นไรอ่ะ หมาเป็นไร
เขา หน้าทิ่มเนี่ย
ใครก็ปีนอยู่กลางอากาศอ่ะ
เออโอ้ย
เดี๋ยว เฮ้ยทำไมโดน
ตายแล้วโอ๊กตายแล้ว โอ๊กตายแล้ว
ไอ ไออาร์ม
กดผิดไง
โอ๊กตายแล้ว
มันโดนทีเดียวตายเลยเหรอกูนึกว่าโดนทีเดี๋ยวนะ ทำไมโดนทีเดียวตายอ่ะ ไม่ได้ฟันนะน่ะแค่ตบเฉยๆนะ
โอ้โห พึกเดียวหลับนอนจมกองเลือด
แม่งเอ้ย
เฮ้ยกูแค่อย่างนี้เฉยเนี่ยแค่ตบอย่างเงี้ย
โอ้ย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 เลือดเหลือ เหลือน้อยเลยไอ้ อ้าวตกใจเลยซอมบี้ Hurt Patch ก็ไม่ได้ painkiller ก็ไม่ได้มอร์ฟีนก็ไม่ได้ไอทิลส์ก็ไม่ได้ไอสคัฟเฟอร์เบอร์เกอร์ก็ไม่ได้ไม่รู้เป็นไร
ก็ตายซะทางนั้น
สงสัยจะติดเชื้อจากขวานที่อาร์มจามมา
โถ่ไอ้ขวานนี่ยังมีเชื้อด้วยกูเพิ่งจะรู้
ก็ไปฟันซอมบี้มานะมาฟันกูก็ติดเชื้อสิว้าย
อะไร
เล่นเป็นเกมเศรษฐีไปเลย
ฮะ
ระหว่างนี้เรา
เกี่ยวอะไรกับเศรษฐี
รอคุณ Oak กันดีกว่า <laughs> คุณ Oak ตายเลย